อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ ยังอยู่ในหัวข้อ หนึ่งร้อย วิธีทำให้ชีวิตเรียบง่าย ซึ่งนำมาจากหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์จอยซ์ ไมเออร์ วันนี้จะเป็นวิธีที่ ห้าสิบเก้า ที่จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายขึ้น ก็คือ ยอมซื้อเวลาบ้าง หาคนเก่งๆมาอยู่ใกล้ๆคุณ และมอบอำนาจให้เขา แล้วอย่าไปล้วงลูกเขา ตราบเท่าที่เขาทำตามนโยบายที่คุณวางเอาไว้ให้ กล่าวโดยโรนัลด์ เรเกน ในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่สาม ข้อที่หนึ่ง กล่าวเอาไว้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ แม้ว่าคุณจะวางแผนการทำงานไว้ล่วงหน้าแล้วก็ตาม แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกว่าไม่มีเวลาพออยู่ดีใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเวลาไม่พอ บางทีคุณอาจต้องหาวิธีซื้อเวลาบ้าง แล้วฉันไม่ได้หมายความว่าคุณจะหาซื้อเวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันได้ตามห้างขายของทั่วไปนะคะ แต่คุณสามารถซื้อเวลาที่จำเป็นต้องทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่จำเป็นต้องทำด้วยตัวเองค่ะ โดยการจ้างคนอื่นมาทำบางเรื่องแทนให้ ลองคิดดูว่า ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์พอสำหรับงบประมาณบางอย่างในครัวเรือนของคุณ เช่นจ้างคนมาทำงานบ้าน ซักรีดเสื้อผ้าของคนทั้งครอบครัวให้สักสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งได้ไหม หรือแม้กระทั่งเรื่องการดูแลสวนในบ้าน ที่คุณต้องหมดเวลาไปครั้งละหลายๆชั่วโมง โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน ถ้าอย่างนั้นลองจ้างเด็กๆมาช่วยถอนหญ้า เพื่อเป็นการช่วยประหยัดเวลาดูสิ เด็กๆพวกนี้กระตือรือร้นที่จะหารายได้เสริมอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณต้องมาทำงานหนักแล้วแบกรับความเครียดเอาไว้ คุณก็อาจต้องจ่ายค่ายาค่าหมอพอๆกับที่ต้องเสียค่าจ้างเหล่านั้นไปอยู่ดี คนส่วนใหญ่มักจะคิดสวนขึ้นมาว่าเราไม่มีปัญญาจ้างใครมาช่วยงานได้หรอก จริงหรือ ลองคิดดูอีกทีก่อนนะคะ บางทีเราอาจจะไม่ชอบลองคิดอะไรเกินนอกกรอบของตัวเองอยู่หรือเปล่า ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ มีบางคนเคยพูดกับฉันว่า เรื่องพวกนี้ฉันทำเองก็ได้ หรือเรื่องพวกนี้ไม่เห็นต้องไปเสียเงินเลย คุณลองถามตัวเองดูก่อนว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ บางคนปฏิเสธที่จะจ่ายเงินในเรื่องนี้ ขนาดยอมใจแข็งที่จะปล่อยให้เสียสุขภาพหรือส่งผลกระทบต่อครอบครัวเลยทีเดียว ฉันเห็นด้วยที่เราไม่ควรฟุ่มเฟือยนะคะ แต่เราก็ไม่ควรตระหนี่จนเกินเหตุ บางครั้งเราต้องยอมจ่ายเงินสำหรับบางอย่างค่ะ เพื่อแลกกับโอกาสและเวลาที่จะหาเงินได้มากขึ้น เราอาจต้องหาคนมาช่วยในบางด้าน เพื่อจะมีเวลาทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำได้ดีกว่า หลายๆคนเคยตื่นเต้นอยากลองทำสิ่งใหม่ แต่มักจะคิดอยู่กับกรอบความคิดแบบเดิมของตนเอง ก็เลยย่ำอยู่กับที่ค่ะ เราอาจคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่อยากจะทำทั้งหมดในชีวิต หรือรู้สึกว่าเราควรจะต้องทำ แต่ในทันใดนั้น เรากลับห่อเหี่ยวท้อแท้ เมื่อพบว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะทำอะไรเลย ถ้าเรายอมลดความหยิ่งลง แล้วลองซื้อเวลาดูบ้างนะคะ เราจะพบว่าเราสามารถทำอีกหลายๆสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันได้ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ฉันเคยทำงานเองหลายๆอย่าง ที่ตอนนี้ฉันจ้างคนอื่นมาช่วยทำแทนทั้งหมดแล้ว ซึ่งถ้าฉันไม่จ้างผู้ช่วยนะคะ ฉันคงไม่มีเวลาพอที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ให้จบได้ ถ้าคุณต้องการพบกับความเรียบง่ายในชีวิต นี่อาจเป็นคำตอบที่คุณมองหาอยู่นานแล้วก็ได้ค่ะ ลองหาซื้อเวลาเสียบ้าง เพื่อจะได้ความมีชีวิตของคุณกลับคืนมาค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือนามใดๆ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอเข้ามาอธิษฐานที่วันนี้ข้าพระองค์จะถ่อมใจลง และยอมซื้อเวลา ยอมให้มีคนมาช่วยในการงาน ช่วยข้าพระองค์เพื่อลดความเครียดในแต่ละวันลงบ้าง เพื่อข้าพระองค์จะได้ดูแลตัวเองบ้าง และจะได้มีชีวิตที่เรียบง่าย มีความสุข และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องลาจากกันไปแล้ว พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ